ตามคาด เฟิร์สหวัง ธ๊อป ณฐนน แสงออร่าพุ่ง คว้า มิส แอนด์ มิสเตอร์ ซูปร้าเนชั่นแนล ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม เตรียมไปคว้าชัยที่โปแลนด์กรกฎาคมนี้ บริษัท พอสสิเบิลดรีม เจ็ดแปดเก้า จำกัด โดย สาม เนชันแนล ไดเร็คเตอร์ ผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด Miss and Mister Supranational Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ พอล วสวัตติ์ วัฒนาศิริสมบัติ ร่วมด้วย นายแพทย์ปรัชญ์ พึ่งเจษฎา และแพทย์หญิงกอบกาญจน์ ชุณหสวัสดิกุล จัดค่ำคืนสุดพิเศษ Final Competition Supranational Thailand สองพันยี่สิบสาม การประกวดรอบตัดสิน ภายใต้แนวคิด Time to be Bold ค้นหาผู้กล้าที่จะแตกต่างและโดดเด่นในแบบของตนเอง เฟ้นหาผู้ชนะเลิศเป็นตัวแทนประเทศไทย บินลัดฟ้าร่วมชิงมงกุฎระดับโลก มิส ซูปร้าเนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม และ มิสเตอร์ ซูปร้าเนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองคราคูฟ ประเทศโปแลนด์
เรียกว่าเกินคำว่าดีใจค่ะ เพราะว่าเราก็เดินทางมาค่อนข้างไกลมาก ๆ แล้ววันนี้รู้สึกว่าด้วยความที่เราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดอะค่ะ เรารู้สึกว่าวันนี้มันคือความสำเร็จมาก
เฟิร์ส
ๆ ก็มีลุ้นค่ะ เพราะว่าจริงๆป๊อปปี้เขาก็ professional เหมือนกันเนาะ เราก็โอเคเราวันนี้เราทำเต็มที่ เราก็ได้บอกสิ่งที่เราอยากจะเล่าด้วย แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็อยากจะบอกว่าอยากจะเป็น inspiration ให้กับสังคมมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ วันนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นรอบไหนก็ตามค่ะ ยังพัฒนาทุกด้านเหมือนเดิมค่ะ วันพรุ่งนี้มันก็คือวันใหม่ ฉะนั้นเราก็ไม่หยุดอยู่กับที่ค่ะ
ครับผมก็ดีใจมากๆครับ คือทุกรอบทุกทุก challenge หรือว่าทุกชุดเลยอะทำเต็มที่มากๆ แล้วก็แต่ว่าไม่กดดันตัวเองครับทำออกมาเป็นธรรมชาติที่สุด เพราะผมมองว่าการที่ทำเป็นธรรมชาติแล้วเราไม่กดดันตัวเองอะผลงานมันออกมันจะออกมาดีเสมอใช่ครับผมตอนแรกเลยนะครับผมผมไม่ได้คิดว่าผมเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำแค่ผมมองว่าผมตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุด แล้วก็เป็นตัวเองอย่างมากที่สุด ไม่ได้แบบกดดันหรือว่าที่ต้องเครียดกับตัวเองเลย บอกทีมงานบอกพี่เลี้ยงเสมอว่าเขาถามผมว่าผมตื่นเต้นไหมผมว่าผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย ผมแค่ตื่นเต้นตอนประกาศรางวัลคือตื่นเต้นแบบทำอะไรไม่ถูกเลย อย่างอื่นผมแบบสสบายมากครับผมใช่ต้องพัฒนาทุกๆด้านเลยครับ ให้มันดีขึ้นดีขึ้นเป็นอย่างเรื่อยๆเลยครับ อย่างที่แบบเคยบอกไปว่า อย่างมาเวทีเนี่ยผมพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดดมากๆเลย แล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปพร้อมที่จะไปโปแลนด์ครับ พร้อมเสมอครับ
แล้วค่ะตั้งแต่ตัดสินใจลงประกวดมันก็จะต้องมีทั้งมุมมองด้านบวกด้านลบเนาะ
ใช่ ครับ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ซึ่งเฟิร์สหวังเอาอยู่แล้วก็ชินแล้วด้วย
ครับ อ่าผมก็จะเขาเรียกว่าน้อมรับครับคำติชม แต่ว่าเลือกในสิ่งที่มาปรับตัวที่อะไรที่เราคิดว่ามันเหมาะกับเรา แล้วก็มันดีกับเราครับ จะปรับเพื่อพัฒนาให้มันเป็นตัวเองที่เวอร์ชันที่ดีกว่าเก่าครับผม
นะคะ เราก็วันนี้ได้ตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Supranational แล้วเนอะไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์หรือว่า
ใช่
Miss นะคะ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจเราต่อไปนะคะ ในการไปสู้ศึกที่โปแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวต่างๆเนอะแล้วก็ยังต้องการกำลังใจอยู่นะคะ
อืม
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเวทีนี้เราสองคนก็จะทำเต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ครับ ก็ขอกำลังใจนะครับ อย่างแรกก็เลยคือขอบคุณทุกคนก่อนนะครับที่แบบสามารถแบบหนุนนำหรือว่าอยู่ในทีม support ของผมมาตลอดจนถึงแบบผมประสบความสำเร็จในวันนี้ และก็อยากให้ทุกคนนะครับที่แบบช่วยกันแบบเชียร์กันต่อไปครับผมเราสองคนครับจะเป็นตัวแทนประเทศไทย และจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับจะเต็มที่ในทุกๆวันเต็มที่กับทุกงานทุกกิจกรรมเลยครับผม